ครับก็สำหรับแมตช์เจอนราธิวาสนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับเราได้แก้ตัวอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เสมอเขาแล้วพลาดโดนนาทีสุดท้ายก็เราต้องทำการบ้านให้เห็นได้ชัดนะครับนราธิวาสแมตช์ที่ผ่านมาเขาก็ทำผลงานได้ดีชนะ5-0ผมก็มองว่าการที่เขาเล่นเกมรุกได้หลากหลายขึ้นเนี่ยทำให้กดดันกองหลังเราได้นะครับเราก็จะใช้กองหลังที่สดแล้วก็มีประสบการณ์ช่วยกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ห่วงนะครับเกมกับนราธิวาสก็อย่างที่บอกครับก็คือความกดดันบอลเปิดบอลยาวนะครับเพราะกองหลังเราตัวเล็กค่อนข้างตัวเล็กสู้เขาตรงนั้นไม่ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น้องทำให้เห็นก็คือความตั้งใจท่านมีหัวใจเล่นผมไม่กลัวนะครับก็เกมวันนี้น่าจะสนุกนะเกมกับนราธิวาสเนี่ยเพราะผมใส่กองกลางที่สดแล้วก็รูปแบบใหม่นะกองหน้าที่มีรูปร่างใหญ่เก็บบอลพักบอลได้ดีนะครับ คิดว่าเกมวันนี้นะถ้าเปิดเกมรุกเขามาแล้วเขาใส่มาเต็มตัวเนี่ยผมว่าจะสนุกแน่เราก็ไม่ได้ใช้ตัวที่จะใช้งานแมตช์ปัตตานีเพราะว่าผมมองลีกเป็นหลักนะครับแต่ก็สิ่งหนึ่งที่ต้องทำการบ้านก็คือว่าไม่ให้เสียมาตรฐานในการทำทีมนะเราเป็นทีมอันดับหนึ่งในการเล่นลีกเราก็ไม่อยากที่จะมาต้องมานั่งว่าโอ้ยทีมอันดับหนึ่งของลีกมาตกรอบก่อนคงไม่ต้องผมต้องทำการบ้านเน้นอย่างน้อยต้องมีแน่ๆหนึ่งแต้มเพราะว่าต้องเข้ารอบนะครับผมมั่นใจในประสิทธิภาพเกมแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับว่าใครก็ได้ทดแทนได้ครับขอบคุณครับก็ให้กำลังใจน้องๆเยอะครับ